J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
โอเคค่ะ งั้นครูเริ่มเลยนะคะ สวัสดีเด็กๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า เด็กๆสวัสดีค่ะคุณหรือยัง
สวัส
อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารคาบนี้มาเจอกับครูมุกแล้วนะ อ่า เวลาที่เราเรียนเด็กๆเสียงดังได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เวลาคุณครูพูดเด็กๆต้องอะไรเอ่ย
ฟังครับ
ฟังค่ะ
ต้องฟังถูกต้องพูดแทรกได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมถึงพูดแทรกครูมุกไม่ได้เอ่ย เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าคุณครูมุกกำลังสอนค่ะ
ใช่ เพราะว่าคุณครูกำลังสอนอยู่แล้วเพื่อนๆทุกคนก็ตั้งใจฟังอยู่ใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆมีปัญหาหรือว่าสงสัยอะไรสามารถยกมือถามคุณครูได้ แล้วถ้าสมมุติว่าหน้าจอครูมุกไม่ได้สไลด์ไปตามที่เราพูดหรือว่าเราเรียนอยู่เด็กๆก็สามารถบอกครูมุกได้เลย โอเคไหมคะ อ่า โอเค เด็กๆน่ารักมากๆเลย โอเค เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์สักครู่หนึ่งนะ อ่า เห็นหน้าจอไหมเอ่ย เด็ก
เห็นค่ะ
ๆ อ่า เห็นนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า เราจะมาเรียนกันเลย เราจะเรียนหน่วยนะคะ เราจะมาเรียนบูรณาการหน่วยที่ยี่สิบสองใช่ไหม อ่า สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยที่ยี่สิบสอง ชื่อหน่วยว่าอะไรสีกับอะไร ใครจำได้
สีกับไฟ กับไฟ รถที่เขาเดินทาง
อ่า ฟังคุณก่อน หน่วยที่ยี่สิบสองนะคะ หน่วยของเราก็คือสีกับสัญลักษณ์นั่นเอง หน่วยนะ ชื่อหน่วยว่าสีกับสัญลักษณ์ วันนี้เป็นวันอังคาร เราจะมาเรียนเรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สองเราจะเรียนเรื่องสีกับสัญญาณไฟจราจร อ่า ใครเคยเห็นไฟจราจรบ้าง เห็นที่ไหนอะลูกไฟจราจรอะเห็นที่ไหน
ไฟเขียง ถนน
เห็นที่
ถนน
ถนน
ถนน เก่งมาก แล้วไฟจราจรมีสีอะไรบ้าง ใครตอบครูมุกได้
แดงเหลืองเขียวค่ะ
สีแดงเหลืองเขียวครับ
เขียว
อ่า มีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สี
เขีย
เขียว
ว
เขียว มีทั้งหมดกี่สี
สามสี
สามสี่สาม
สามสีเหมือนในภาพเลย อ่ะ เรามาดูกันก่อนเลยว่าความหมายของแต่ละสีเนี่ย หมายความว่าอย่างไร อ่ะ เดี๋ยวเราคุณแป๊บหนึ่ง
หนูรู้
สีแดงนะคะ เด็กๆ หมายถึงว่าเวลาที่เราขับรถไปบนท้องถนนเนี่ย ถ้าเห็นสีแดงปุ๊บ เราต้องหยุดรถใช่ไหม อ่า เราจะขับผ่านไปไฟผ่านไฟแดงไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรคะ
ไม่ได้
สีแดงหมายถึง
เพราะว่า หยุดค่ะ
อ่าสีแดงหมายถึงหยุดรถใช่ไหมคะ
กฎหมาย
ต่อไปเป็นสีอะไรคะลูก
เหลืองค่ะ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองนะคะ สีเหลืองหมายความว่า อ่า ถ้าเห็นสีเหลืองนะคะ
ตั้งแต่ แล้วจอ
ถ้าขับรถมาอยู่เนี่ยกำลังขับมาเร็วๆเลย
แม่ดู แม่
อ่า พอเราเห็นไฟเหลืองนะคะ เราก็ต้องชะลอรถนะคะ เพื่อจะเตรียมหยุดรถนะ ไม่ใช่ว่ารีบไปไวกว่าเดิมนะ พอเห็นไฟเหลืองแล้วนะคะ เราต้องหยุดนะคะ ชะลอแล้วก็หยุดรถทันทีนะ ต่อไปสีเขียว สีเขียวหมายถึงอะไรคะลูก
ได้
ไปครับ
อ่า
ไปได้
เขียวหมายถึงขับผ่านไปได้เลยใช่ไหมคะ อ่าโอเค เราก็ได้เรียนรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรแล้วนะ ด้านบนเป็นสีแดง ตรงกลางเป็นสีเหลือง แล้วข้างล่างเป็นสีเขียวนะ อ่ะต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา หนังสือบูรณาการนะคะสาเอ่อร่องรอยการเรียนรู้นะคะ สาระที่สี่สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะ อ่ะหยิบขึ้นมาเลย ใครมีหนังสือ
ขอบคุณครับ
อ่ะหยิบหนังสือขึ้นมาได้เลยนะคะ
มีบูรณาการเล่มสี่แล้ว
ค่ะเล่มสี่แล้วลูก อ่ะโอเค เมื่อหยิบแล้วใครไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวเรียนย้อนหลังได้ ใครไม่มีต้องมาเอาหนังสือที่โรงเรียนนะคะ ลูกครูมุกแจกเพิ่มไปรอบที่สองนะ อ่ะโอเค ต่อไปเปิดมาเลยหน้าที่สามจะเป็นหน้าแบบนี้ค่ะ หน้าที่สาม อ่ะเตรียมดินสอขึ้นมา อ่ะเจอย่าง
เจอแล้วค่ะ
อ่ะเจอแล้วนะคะ โอเค หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆนะคะนำตัวเลขนะคะ ในภาพบ้านมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมของภาพวงกลมที่มีสีสันสัมพันธ์กัน แล้วขีดกากบาททับบ้านหลังที่มีสัญญาณไฟจราจรครบทั้งสามสี อ่ะ เรามาดูกันก่อน เรามาดูวงกลมวงกลมภาพ A มีสีอะไรบ้างบอกครูมุกสิ
สีแด
สีแดง
ง
สีเขียว
เขียวสีฟ้า
สีฟ้าครับ
อ่ะ แล้วเด็กๆไปดูในบ้านซิว่าบ้านไหนมีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีฟ้า อ่ะ ลองหาเองครูมุกไม่ช่วย
หนูเจอแล้ว
หลังไหนคะ
หลังที่สามครับ
หลังที่เท่าไหร่
หลังที่สามครับ
สาม
อ่า เราก็เอาเลขสามมาเติมเลยในช่อง A นะคะ เพราะว่าสีเขาสัมพันธ์กันใช่ไหม เขามีสีที่เหมือนกันเลย อ่า เด็กๆของครูมุกก็เติมลงไปเลยค่ะ นะคะแบบหนึ่ง อ่ะเราก็เติมเลขสามลงไปแบบนี้เลย โอเค ต่อไปข้อ B ข้อ B มีสีอะไรบ้าง
มีสีฟ้า
สีฟ้า สีเหลือง
สีเหลืองสีแดงค่ะ
สีแดงครับ
อ่าหลังไหนมีสีฟ้าสีเหลืองสีแดง
หนูเจอแล้วค่ะหลังหลังที่สี่
หลังที่สี่
อ่า
ค่ะ
หลังที่สี่นะคะ เก่งมาก เวลาที่เด็กๆพูดนะ เด็กๆต้องมีหางเสียงด้วยนะคะ ผู้ชายลงท้ายด้วยครับ ผู้หญิงลงท้ายด้วยค่ะนะคะ อ่ะเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเสร็จแล้ว ต่อไป ภาพ C มีสีอะไรบ้างคะ ภาพ C
สีเขียว
สีเขียวสีเหลืองสีส้มค่ะ
สีเหลืองสีส้มครับ
ภาพไหนเอ่ย บ้านหลังไหนมีเขียวเหลืองส้ม
หลังที่สองครับ
สองค่ะ
เก่งมาก เราก็เติมเลขสองลงไป แบบนี้เลย
สามสี่สอง
อ่ะ
สามสี่
ต่อไปภาพ D ภาพ D มีสีอะไรบ้าง
สีแดง สีม่วงสีเหลืองค่ะ
แดงสีม่วงสีเหลืองครับ
อ่าโอเค
แดงม่วง
บ้านหลังไหนมีแดงม่วงเหลือง
บ้านที่ห้าค่ะ
บ้านที่ห้าที่ห้าครับ
อ่า เก่งมาก อ่ะ เติมลงไปเลยค่ะ เก่งมากลูก เด็กๆรู้จักสังเกตนะ
เหลืองแดงเขียว
อ่ะ ต่อไปภาพ E มีสีอะไรบ้างคะลูก
สีเหลือง สีแดงสีเขียวค่ะ
เหลืองแดงเขียวครับ
คุ้นๆไหมเหมือนอะไรเอ่ย แดงเหลืองเขียวเนี่ย
ไฟแดงค่ะไฟ
แดงไฟจราจร
อ่
จราจ
ครับ
า
ร
เหมือนสัญญาณไฟจราจรเลยอ่ะแล้วก็กากบาทเพราะว่าภาพนี้เหมือนสัญญาณไฟจราจรใช่ไหม กากบาททับ แล้วบ้านหลังไหนเป็นแดงเหลืองเขียว
บ้านที่หกค่ะ
อ่า
บ้านที่หกค่ะ
บ้านที่หกถูกต้อง เราก็เติมเลขหกลงไป เด็กๆกากบาททับบ้านที่หกด้วย เพราะว่าเขามีสีเหมือนไฟจราจรเลยใช่ไหม แบบนี้
บ้านก็มีสีในไฟจราจร
อ่ะ ต่อไป สุดท้าย F ภาพ F มีสีอะไรบ้าง
สีฟ้า สีเขียว สีส้มค่ะ
ฟ้าสีเขียวสีส้ม
มีบ้านหลังไหนฟ้าเขียวส้มเนี่ย
บ้านที่หนึ่งค่ะ
บ้านหลังที่หนึ่งครับ
เก่งมาก เราก็เติมตัวเลขลงไปเลยค่ะ อ่ะ โอเค แบบฝึกหัดหน้านี้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วโอเคนะครูมุกเปลี่ยนหน้านะ ต่อไปเด็กๆหยิบอันนี้ขึ้นมาเป็นใบงานฉีกๆลูก เป็นใบงานนะ ไม่ใช่ใบงานศิลปะนะ
ไองานที่ที่เขาเขาเขาอยู่ในนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่มีเด็กใส่หมวกลูก
อันนี้
หน้านี้ต้องใช้สีด้วยอ่ะหยิบขึ้นมาเลยนี่ไงในภาพเหมือนในภาพที่คุณโชว์เลยหยิบขึ้นมา
อันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วเปิดไปหน้านี้เลย เปิดไปหน้าที่หกสิบห้าจะมีหน้าตาแบบนี้หกสิบห้า มีรถเยอะแยะมากมายหน้านี้ใช้สีด้วยเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนะลูกชื่อด้านล่างนะ อ่ะเจอยังใครเจอแล้ว อ่ะเจอแล้วนะโอเคงั้นครูมุกเริ่มเลยนะ หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆฟังประโยค ที่ผู้ปกครองอ่านแล้วระบายสีสัญญาณไฟจราจรให้ถูกต้องแต่ว่าเดี๋ยวครูมุกจะอ่านให้ฟังเองโอเคไหม อ่ะทุกคนชี้ที่ข้อที่หนึ่งค่ะ นี่ข้อที่หนึ่งตรงนี้เห็นไหมภาพที่หนึ่งก็คือภาพ
เห็นไฟจราจรแล้ว
A อ่ะภาพ A นะคะเขาบอกว่าถนนสาย A รถเล่น รถแล่นสัญญาณไฟคืออะไรคะ
ข้าวผัด กุ้ง เผ็ดน้อยข้าวผัดกุ้งเผ็ดน้อย
เขียวครับ
เขียวค่ะ
อ่าสีเขียวถูกต้องแล้วสีเขียวต้องระบายช่องไหน
ช่องด้านล่างค่ะ
ถูกต้องเก่งมาก นะ นี่เด็กๆก็ระบายสีเขียวไปช่องด้านล่างแบบนี้ไม่ใช่ไประบายด้านบนนะเพราะว่าไฟเขียวเขาอยู่ช่องด้านล่างนะ อ่ะระบายสีเขียวลงไปในภาพ A ช่องด้านล่างตรงนี้ มองเห็นไหม เดี๋ยวคุณมุกลองเปลี่ยนเป็นเขียวเข้มซิมันจะทำได้หรือเปล่า นี่อ่ะระบายเขียวไปเลยในช่องนี้ โอเคได้ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งมาก เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว ต่อมาภาพ B หรือว่าภาพที่สองนะคะ ชี้หรือยังไหนภาพ B อยู่ตรงไหนใครยังไม่ชี้เดี๋ยวหาไม่เจอนะแล้วระบายไม่ถูกนะค่ะภาพ
นี่
B นะคะถนนสาย B รถหยุดสัญญาณไฟคือไฟอะไรถ้ารถหยุดอะ
สีแดงค่ะ
ไฟแดงครับ
ไฟแดงหยิบสีแดงขึ้นมาแล้วระบายตรงไหนไฟแดงเขาอยู่ตรงไหน
ข้างบนค่ะ
อ่าอยู่ช่องด้านบนสุดเลยเราก็ระบายสีแดงลงไปแบบนี้ในช่องวงกลมด้านบน ไม่ระบายออกนอกเส้นนะอันนี้ครูใช้เมาส์นะมันจะยากนิดนึง เด็กๆใช้ดินสอใช้สีต้องระบายให้สวยกว่าของคุณครูนะ อ่ะสีแดงอยู่ด้านบน อ่ะเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว ต่อไปภาพที่สามหรือว่าภาพ C ข้อ C นะคะ เขาบอกว่าถนนสาย C รถแล่นสัญญาณไฟคืออะไรถ้ารถแล่นไปได้
สีเขียวครับ
สีเขียวค่ะ
อ่า สีเขียวเก่งมาก เราก็เอาสีเขียวมาระบาย สีเขียวอยู่ช่องด้านล่างนะ อยู่วงกลมอันสุดท้าย แบบนี้ นี่อ่ะระบายลงไปเลย ระบายให้ถูกช่องนะ
เสร็จแล้วค่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนนะ มีใครยังไม่เสร็จไหม โอเค เสร็จหมดแล้วนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สี่หรือว่าข้อ ดี อ่ะเขาบอกว่าถนนสายดี รถเตรียมหยุด สัญญาณไฟคืออะไรเตรียมหยุด
สีเหลืองครับ
เหลืองค่ะ
อ่า สีเหลืองระบายช่องไหน
ช่องดี
ช่องกลางครับ
อ่า ช่องตรงกลางข้อดีนะ อ่าเราก็ระบายไฟเหลืองลงไป แบบนี้กลมๆ อ่า โอเค เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
อ่า เรียบร้อย โอเค ไปหน้าต่อไป ต่อไปจะเป็นใบงานศิลปะ ศิลปะครูมุกต้องฝากเด็กๆเป็นการบ้านนะ เพราะว่า ครูมุกรอเด็กๆระบายสีไม่ได้นะ
อันกลาง อันกลาง
เดี๋ยวครูมุกจะอ่านโจทย์ให้ฟังว่าเขาให้ทำอะไรนะ
อ๋ออันนี้หนูชอบระบายสี
อ่าเจอศิลปะหรือยัง เจอแล้วเปิดมาหน้าที่เจ็ดสิบสามเลย
หน้าแรกเนี่ยนะเจ็ดสิบสาม
อ่าหน้าที่เจ็ดสิบสามหน้าแรกเลยใช่ไหมลูก เปิดมาเลย เด็กๆ เด็กๆ ไม่ต้องฉีกใบงานนะ รู้ไหม ให้มันอยู่เป็นแบบนี้แหละ เผื่อเราได้มาโรงเรียนไม่ต้องฉีกนะ เวลาจะใช้หน้าไหนก็ให้เปิดเอา แต่ถ้าหน้าไหนประดิษฐ์อะต้องฉีกอะฉีกได้ แต่ถ้าหน้าไหนไม่ต้องฉีกเด็กๆไม่ต้องฉีกนะ โอเคไหม อ่ะโอเค หน้านี้อ่ะเด็กๆเตรียมสีขึ้นมา สีแดง สีส้ม สีเขียว อ่ะเราจะมาระบายสัญญาณไฟจราจรนะคะ แต่ว่ารถชนกันก็ช่างเขานะ เราจะระบายสัญญาณไฟจราจรนะคะ อ่ะสัญญาณไฟจราจรมีสีอะไรสีแรกอ่ะ ใครตอบครูได้สีอะไร
สีแดงครับ สีแดงครับ
อ่ะเราก็ระบายสีแดงด้านบนเลย ตรงนี้เลยกลมๆ
สองอัน
ทั้งสองอันเลยนะ ทั้งสองอันเลย
อย่างนี้ใช่ไหม
ครูมุกอยากให้เด็กๆรู้จักนะคะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ ที่ถูกต้องก็คือมีสีแดง สองอันเลย อ่ะ ต่อไปสีอะไร สีแดงแล้วสีอะไร
สีเหลืองครับ
อ่า ถูกต้องในช่องตรงกลางใช่ไหม อ่ะ เด็กๆก็ระบายลงไป แบบนี้ อ่ะ ระบาย อ่ะ สีเหลืองเสร็จแล้วสีอะไรสีสุดท้าย
สีเขียวครับ
ถูกต้องครับ ระบายให้มันตรงช่องนะ อ่ะ
เสร็จ
ระบายแบบมุกเลย อ่ะ เมื่อระบายเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนะ ระบายตกแต่งเลยภาพรถเนี่ย ตามท้องถนนเนี่ยมีรถสี่คันนะคุณมุกฝากเป็นการบ้าน อันนี้ให้เป็นการบ้านเด็กๆไประบายเวลาว่างนะ เข้าใจไหมคะ
ครับ
อ่า ออกนอกเส้นได้ไหมเวลาระบายสีเป็นพี่อสามแล้ว
ไม่ได้ครับ
อ่า ออกนอกเส้นไม่ได้ โอเค เด็กๆระบายเสาไฟจราจรเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่า เสร็จแล้ว
ครับ
โอเค งั้นหยิบวิชา coding ขึ้นมา วิชานี้
แม่ปิดให้หน่อยปิดให้
อ่ะ อันนั้นเก็บไว้ระบายเป็นการบ้านนะคะ coding นะคะ เล่มสีส้ม อ่ะ หยิบขึ้นมาเลย อ่ะ ไหนใครเจอ coding แล้ว อ่ะ โอเค อ่ะ เปิดมาเลยหน้านี้ค่ะ วิชา coding นะคะ หน้าที่ เออ หน้าที่เก้า อ่ะ หน้าที่เก้านะคะ เจอไหม ไหนใครเจอแล้วยกมือคุณมุกจะได้รู้ว่าเจอแล้ว ใครที่มีหนังสือเจอแล้วต้องยกมือนะคุณมุกไม่รู้นะว่าเด็กๆเจอหรือไม่เจอนะ อ่ะโอเค หน้าที่เก้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องที่สามเรื่องโมบายความสัมพันธ์นั่นเองอ่ะโมบายความสัมพันธ์ ใบงานนะคะ กิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง ให้เด็กๆดูด้านล่างเลย อ่ะหน้าที่เก้านะ โจทย์เขาบอกว่า สนทนาร่วมกันเกี่ยวกับภาพ ที่กำหนดนะคะ ให้เด็กเขียนวงกลมล้อมรอบจุดแตกต่างของภาพจำนวนห้าจุดนะคะอ่ะเรามาดูภาพ A เด็กๆสามารถเปิดไมค์ตอบครูมุกได้นะ บางคนปิดไมค์นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าอยากตอบเปิดไมค์ได้เลยนะอ่ะโอเค เรามาดูภาพ A แตกต่างจากภาพ B ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะมาหาจุดที่เราต้องวงกลมกัน อ่ะดูซิ
ตรงกระโปรงของลูก
ตรงไหนใครเจอแล้ว
ผู้หญิง กระโปรงตรง
รองเท้าคุณแม่
ดูว่าจุดไหนที่
นาฬิกาครับกับตรงต้นไม้
อ่าทีละคนใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะตรงไหนก่อนนาฬิกาใช่ไหม
นี่รองเท้า
อ่าวงกลมนาฬิกาเลย
นาฬิกาใบไม้ดอกคูณ
นาฬิกา
อ่าวงกลมนาฬิกาเห็นไหมนาฬิกาภาพ A เป็นรูปอะไร
สองหัก
หัวใจค่ะ
หัวใจแล้วภาพ B เป็นรูปอะไร
หมี
หมีครับ
รูปหมีเก่งมากอ่าต่อไปจุดที่สอง
รองเท้าของคุณแม่ค่ะ
อ่าโอเครองเท้าของคุณแม่อ่าวงกลมรองเท้าของคุณแม่ ตอนแรกรองเท้าคุณแม่เป็นสีอะไรเนี่ย
ชาบู
และอีกภาพหนึ่งเป็นสีอะไรลูก
สีส้มครับ
อ่าสีเหลืองหรือว่าสีส้มเนาะต่อไปจุดที่สามตรงไหนดีคะ
เหลือง
ตรงต้นไม้ครับ
เก่งมากต้นไม้ตอนแรกเป็นสีเขียวใช่ไหมแล้วอีกภาพหนึ่งเป็นสีอะไรคะ
สีขาวครับ
ถูกต้องอ่ะวงกลมลงไปอ่ะต่อไปตรงไหนอีกใครเจอ
อืม
ตรงกระจกครับ
อ่าตรงกระจกหรือว่าตรงผ้าม่านใช่ไหมฝั่งนี้มันยาวใช่ไหมคะแต่อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นยังไงมัน
ใช่ครับ
ความ
เล็ก
สั้นอ่าโอเคเราก็วงกลมไปเลยหนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่จุดแล้วจุดสุดท้ายอยู่ตรงไหนใครเจอ
ต้อง
ใครเจอครูมุกเจอแล้ว ตรงไหนนะ
กระดังต้นไม้
อะไรนะ
กระถางต้นไม้ค่ะ
นะ
กระถางต้นไม้
กระโปรงของเด็ก
กระถางต้นไม้กับต้นไม้มันคือจุดเดียวกันลูก
ค่ะ
รองเท้า
อีกจุดหนึ่งคือตรงไหน
ตอนกระโปรงของเด็กค่ะของเด็ก
ถูกต้องกระโปรงของเด็กผู้หญิงภาพนี้เป็นสีเหลืองอีกหนึ่งภาพเป็นสีแดงใช่ไหมกระโปรงกับชุดเนี่ยคนละสีเลยเด็กผู้หญิงคนนี้อ่าโอเคเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ลองแล้วครับ
อ่า เรียบร้อยแล้วโอเคเปิดมาหน้าต่อไปหน้าต่อไปคือหน้าที่สิบนะคะเจอไหม
แม่
หน้า
เออ
นี้เด็กๆต้องรู้จักสังเกตนะ ถ้าใครไม่รู้จักสังเกตจะตอบคำถามครูมุกไม่ได้นะ
เทา แดงเทาเงิน
อ่าฟังครูมุกก่อน
เทาแดง
โอเค อ่าอมมะนาวนะ อุ๊บก่อนนะ หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ การจัดเรียงโมบายที่กำหนดให้ แล้วขีดกากบาททับภาพที่จะนำมาต่อเป็นลำดับต่อไป อ่ะ เรามาดูภาพแรกวงกลมสีอะไรเนี่ย
เทาค่ะ
อ่าวงกลมสีขาวนะ
เอาครับ
ไม่ใช่สีเทานะลูกนะ อ่า ต่อไปวงกลมสี
แดงค่ะ
แดงครับ
ต่อไปสี่เหลี่ยมสี
เราทั้งอันเลยขาวค่ะ
ขาวครับ
อ่าจำด้วยนะ ต่อไปสี่เหลี่ยมสี
น้ำเงินครับ
น้ำเงินค่ะ
ต่อไป พูดเอง
สีขาวค่ะ
วงกลมสีขาวครับ
ต่อไป
สีแดงค่ะ
วงกลมสีแดงค่ะ
ต่อไป
สีขาว
สี่เหลี่ยมสีขาว
สี่เหลี่ยม
ค่ะ
สีขาว
ค่ะ
ต่อไป
สี่เหลี่ยม
สี่
สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินครับ
ต่อไป
สีขาวค่ะ
วงกลมสีขาวครับ
อ่าวงกลมสีขาว ภาพต่อจากวงกลมสีขาวคืออะไร ลองสังเกตตั้งแต่ต้น
สีแดงค่ะ
วงกลม
สีแดงครับ
สีแดง
เก่งมากคำตอบที่ถูกต้องก็คือวงกลมสีแดงนั่นเอง เราก็กากบาททับวงกลมสีแดงตรงนี้เลย น่ารักมากเลยเด็กๆเก่งมากลูก รู้จักสังเกต ถ้าสังเกตจะตอบได้นะ แบบที่ครูมุกบอกนะ อ่าโอเค ข้อต่อไปพูดเองนะ สามเหลี่ยมสี
สีด
สามเหลี่ยม
เขียว
ำ
สี
สีดำครับ
สีเทา
ต่อไป
วงกลมสีน้ำเงินครับ
วงกลมสีม่วง
สีม่วง
ค่ะ
ต่อไป
สามเหลี่ยมสีชมพู
สี่เหลี่ยมสีม่วงครับ
สีชมพู
ไม่ใช่สามเหลี่ยม
ค่ะ
รูปอะไรดูใหม่
ชมพู
เอาใหม่สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมค่ะ
เหลี่ยม
ต่อไป
สามเหลี่ยมครับ
วงกล ม
สามเหลี่ยมสีขาว
ดูเมาส์ครูมุกนะ ใครพูดไปก่อนไม่ถูกนะ ดูเมาส์ครูมุกนะ ต่อไป
สี่เหลี่ยมวงกล
วงกลมสี
วงกลมสี
มแด
ขาวครับ
ขาวค่ะ
ง
น้องไข่มุกดูเมาส์นะคะ ต่อไป
สี่เหลี่ยมสีขาว
สี่เหลี่ยมสี
สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี
ขาวครับ
ต่อไป
สามเหลี่ยมสีแดง
สามเหลี่ยมสีดำครับ
สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสีเขียวค่ะ
วงกลมสีม่วงค่ะ
วงกลม
วงกลมสีน้ำเงินครับ
วงกลมสีม่วงค่ะ
สี่เหลี่ยมสีม่วงครับ
สี่เหลี่ยมสีชมพูสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสีชมพู
สีชมพูค่ะ
สีชมพูค่ะ
เอาใหม่นะ ทุกคนดูสีใหม่นะ ต่อไปสามเหลี่ยมสี
เหลี่ยมสีขาว
สีขาวครับ
ขาวค่ะ
ต่อไป
วงกลมสีขาวค่ะ
วงกลมสีขาวครับ
ต่อไป
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสีขาวครับ
เหลี่ยมสีขาวค่ะ
อ่า ภาพสุดท้ายเป็นภาพอะไร ต่อจากสี่เหลี่ยมสีขาว
สามเหลี่ยมสีดำ
อะไรนะ
สามเหลี่ยมสีดำ
สามเหลี่ยมสีดำครับ
สามเหลี่ยมสีดำ
เก่งมาก สามเหลี่ยมสีดำ คำตอบที่ถูกก็คือสามเหลี่ยมสีดำนั่นเอง
ต่อไปไม่ได้ จ้า
อ่า เด็กๆเก่งมากเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
น่ะน่ะ ไอ้หน้าอื่นที่เหลือหนูยังไม่ได้ น่ะ
อ่า โอเค วันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราก็จะประมาณนี้นะ อ่า โอเค เด็กๆเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนซิสัญญาณไฟจราจรเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเวลาของเราหมดแล้วนะคะ เอาใหม่นะ อ่า สัญญาณไฟจราจรมีสีอะไรบ้างบอกครูมุกซิ
แดงสีแดง
สีแดงค่ะ
สีแดงหมายถึงอะไ
แดง
สีเหลืองสี
ร
เขียว
เขียวค่ะ
ฟังก่อน ฟังก่อนค่ะ สีแดงหมายถึงอะไร
หมายถึงให้หยุด
หยุดค่ะ
หมายถึง
ครับไฟ
หยุด
หยุดใช่ไหม
แดง
ต่อไปสีเหลืองหมายถึงอะไร
ให้เตรียมตัวอยู่
ชะลอ
อ่าชะลอหรือว่าเตรียมหยุด
หยุดเตรียมไป หรือเตรียมหยุด
แล้วสีเขียวหมายถึงอะไร
ไป
ไปได้
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะถามทีละคน
ทำไมถึงไม่มีที่หนูอ่ะ
อ่า เด็กๆปิดไมค์ทุกคนปิดไมค์ค่ะ ครูมุกจะถามทีละคน ไอคอนเปิดไมค์คนเดียว คนอื่นปิดไมค์ก่อน อ่า ไอคอนเปิดไมค์ ไอคอนสีแดงหมายถึง
หยุดครับ
เฮ้ยสีแดง
สี สีเหลือง
ไปถึงชะลอครับ
แล้วสีเขียวล่ะครับ
ไปถึงไปครับ
เก่งมาก ขอบคุณครับ ไอคอนปิดไมค์ได้ อ่า ต่อไปน้องโซ่ น้องโซ่เปิดไมค์ตอบคุณมุกครับ เดี๋ยวจะถามนะ โซ่สีแดงหมายถึงอะไรลูก
หยุด
อ่า สีโซ่ เออ สีเหลืองล่ะ
เตรียมหยุด
อ่า แล้วสีเขียวล่ะ
ไปได้
โอเค เก่งมากครับ ปิดไมค์ได้ลูก เก่งมากครับ อ่ะ ต่อไปถาม อ่ะ ระหว่างนี้เด็กๆหยิบใบงานมาระบายสีรอครูมุกได้นะ อ่ะ ต่อไปคนสุดท้ายแล้วครูมุกขอถามน้องไข่มุก น้องไข่มุกเปิดไมค์หน่อยค่ะ อ่า น้องไข่มุกสีแดงหมายถึงอะไรคะ
หยุด
อ่า ต่อไปสีเหลืองล่ะ
ไม่ถึงรอ
หมายถึงรอหรือว่าชะลอใช่ไหมคะ หรือว่าเตรียมหยุดนั่นเอง แล้วสีเขียวหมายถึง
ไป
เก่งมาก โอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อยเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยวันนี้ วันนี้แตงเข้ามาช้า เวลาของครูมุกหมดแล้วอ่ะ แตงต้องดูคลิปย้อนหลังนะ อ่า เด็กๆอย่าลืมดูคลิปย้อนหลัง วันนี้เราเรียนกับครูมุกไปสองวิชาก็คือบูรณาการกับ coding เด็กๆคนไหนยังไม่มาเอาหนังสือต้องมาเอาด้วย แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ เด็กๆเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมทำการบ้านที่ครูมุกบอกก็คือระบายสีใช่ไหม อ่าหนึ่งหน้าเท่านั้นเองการบ้านของเรา เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะ
ตอนไหน
เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปการบ้านส่งครูมุกด้วย โอเคไหมคะ
โอเค
อ่าโอเค วันนี้เวลาของเราหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ เด็กๆขอบคุณค่ะครูมุกหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
อย่างนี้ที
ครูโม
ค่ะ
เลย
อ่าบ๊ายบาย
อย่างนี้ที